น้องเพชร
เออบักพร้าวมาบักพร้าวให้หลานนี่โอ้
นี่แม่พี่แม่
โอ้เอาน้ำยายพุ่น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 เอาน้ำยายลูกเล็กไป
จ้า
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 เอาคือว่ารถมาไปนี่หรือไป
ไป
รถโซ
ฟ้า
เดี๋ยวโซไปใส่ลูก
ไอ้โซเตะบอลก็ลูก
โซไปเตะบอล
บอล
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 เตะบอล
ใส่สุดสวยเถอะวะ
สวยไหม
สวยจังเลย
เขาว่าสวยพะนะเขาว่า
สวยจังเลย
พอใจบ่พอ
อุ้ยใครซื้อให้นี่
ถามว่าสวยว่าสวย
ใครซื้อให้นี่
น้องเพชร
ใครซื้อให้
เออ นั่นคำเพิ่นมักเพิ่นสิหมุนจังซั่นล่ะ
เออ
เพิ่นสิหมุนนั่นหมุนนั่น
เออเออเออ
สุดใดเพิ่นงามเพิ่นสิหมุน เพิ่นน่ะไปอีกล่ะ
งามดีเลยมันปลาหลังไหม
โอ้ สีแลนเข้าไปยัง
หมุนเอาวินนี่
เออวินออกมาได้ยายนาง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 
ป่ะห้าไปเล่นป่ะ
ต้องระวังพอไอ้น้องเพชรแห้งกอ
ยืนได้ไหมล่ะยืนยืนยืน ยืนยังจะไปเอาไอ้กันนี่ มาออกมา
อยู่นี่
ออกมา ออกมาได้ซ้ำมัน
มาบอกข้าวน้ำย้ายเข่าอีกแล้ว
เอาข้าวไปเอาข้าวไป ออกมาออกมา
มาแล้วพี่น้อง
ออกมาเร็วออกมา
<laughs> ชุดสวยมากขอบคุณค่ะ คอยใส่เวลาอาบโอ้อันถ้าแนวท้องคำเขาออกมาอยู่
เอาแล้วไม่มีเอาแล้ว
ติ
เนี่ยเลือกเขาว่าอะไร
เออน่ากินมะพร้าวแล้วลูกหลานไปกินหุ่นน้ำย้ายไป
เบิดแล้วไหม
เอา
เอา
ไอ้โซ
นี่เด้
ไว้หัน
นั่นเองโกนึง
เอาโปนึงเอาไปย้ายเอา นี่ มะพร้าวเอาไปให้ยาย เห็นไหนเอา
จ้า
โอ้ยจ้าไม่เนี่ย
จ้า
จ้าไปย้ายปอกให้เด้อย้ายมา ย้ายแกะให้ แม่ หมดไหมแม่ หมดมาถึงหมดคงเคงโอ้ยไม่ยังลูก
ขาขอที
บ่ยำตีบานนี้แม่ข่อย ยำบ่ ยำบ่ลูก <laughs> มายายเบิ่งกันนะ อย่าต้องยำเด้ลูก บ่ยำบ่ได้เบิ่งเบิ่ง
บ่อ่อนไหม
เสียยายนี่แหละ
ยำยำยำมันไง
อันนี้น้องเพชร น้องเพชรนะคะ ดิ้ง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  แจ๊บแจ๊บอุ้ยอะไรนะลูกกอเอ๋ย กอเอ๋ย กอเอ๋ยอะไร กอไก่ ขอไข่ในเราขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอละคังข้างฝางองูใจก็ ข่อยว่าข่อยหักแต่น้องพลอยเจ้าก็เบิ้งนะเพียง หักตั้งไหนข่อยหักทั้งสองคนนี่ เจ้าเบิ้งเหรอเนี่ย น้องพลอยน้องพลอยเพิ่นสิเข้ากล้อง แต่น้องเพชรเพิ่นสิบ่ค่อยมาเล่นกล้อง เพิ่นสิเป็นคนไปเอากระดุมเสือใส่บ่ถือลูกมาย้ายใส่ไหม ย้ายใส่ไหม แล้ววันนี้คันข่อยเอาสองคนข่อยก็เอาบ่ไหวก็ต้องให้ยายบีซอย
สุดอันสุดนี้คือสุดอัน พอมันซื้อมา
เอายายบีมาเลี้ยงหลานซอยพี่น้อง
ใส่สุดลำวงนะ
เราซอยเราก็เฮ็ดหมดทุกแนวเฮ็ดทั้งงานบ้านทั้งเอาทั้งเด็กน้อย เจ้าก็เบิ่งยามเขาเงินแน่ข่อยจะเอาได้ผู้เดียวได้จังไหน ยามเขาอยู่สงบศึกข่อยก็อยู่ได้อยู่แนว
ได้แก่
ยามบัดเขาสิงอแงขึ้นมานี่เว้ยยามเจ็บยามไข้ มันก็เลยติดยายบีคนเนี่ย
ไป เอา
ถ้าเกิดว่า ยายบีบ่มีแห้งก็ติดยายแตนถ้าเกิดยายแตนบ่มีแห้งก็ติดยายบีนี่ซอยกันเลี้ยงสองคนยงสิล่ะ ฮักเรานี่ล่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เล่ว่า ถามข่อยว่าเจ้าฮักบ่พอนะข่อยเลยว่าบ่ ข่อยก็บ่ฮักพอนะ ข่อยแพงพอนะ <laughs> แพงหลายก็ฮัก ฮักแล้ว ฮักแล้วฮักเขาแล้วเขาก็
สุดลำวงนี่นี่สุดลำวงนี่
เขาก็ดมเฮาไหมเนาะ เขาดมเขาหอมเฮาคือหยังนี่ ยามเขาเอิ้นอัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้หยังมาให้ยายกินบุ
เอาอีกว่า
อะไรล่ะลูก จังเกี่ยวได้หยังก็มาให้ยายกิน